สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเหมือนว่าพอกับช่องต่อยชาแนวอีกแล้วจ้าทุกคนโดนโดนขนาดก็เสด็จทายคลิปเนาะยแค่นึงไอ้เนีิกะเฮามีโอกาสเนะาะมันนั่งกีเขา่าปีปีงกับเขานะ่าปีงไก่ปีงมูอนะทุกคนไอ้บรรยากาศเย็นๆพี่น้องเลยจะมานั่งกีเขา่า ทาไข่เนาะทุกคนมันหอ่อมันฮอนแหงมันอากาศหนาว but บรรยากาศตอนเสาร์แจ้งเลยนี่พี่น้องตองะเวนทีขึ้นละนี่ก็คือบรรยากาศตอนเสาร์นะของบ้านเราก็สิประมาณนี้อากาศมันแจ้งแล้ว